ตัวนี้นะมันแต่อ่อนซ้อน <laughs> ท้องแม่โอ้คักแต่ว่าอีหล่ะ <laughs> โอ้ยเดี๋ยวสิมาเบิ่งลูกเพิ่นอยู่ดอกลูกลูก ลูกกัน
ของแจ็คพอตร้อยล้าน
แจ็คพอตเนาะนี่เนาะ
เออ
แม่จังซี่นี่สิออกเอ่อลูกว่าแจ็คพอตมาจังใด
สิบ่แดงอยู่ว่าแต่นี่
ตัวนี้อัน
นี่ตัวนี้ลูกสาวเพิ่นเนี่ย
พ่อเพิ่นตัวใดซั่นตัวนี้
อันนี้พ่อเพิ่นของผสมโตครับ ของบ้านกุดนาขามของ
อืม ของเอ่อตาเส้น
ของตาเส้น ครับ
เอ่อก็ถือว่าให้ลูกออกมางามจบเจืออยู่ดอกเดี๋ยวเบิ่งแม่แล้วก็ได้
เออ อันนี้
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่รับชมช่องสบายใจฟาร์มอยู่ครับ มื้อนี้พาพี่พาน้องมาเลาะมาเบิง ฟาร์ม งัวอ่าที่ ถือว่า เป็นการเริ่มต้นใหม่อีกฟาร์มหนึ่งนะครับเนาะ เป็นฟาร์มของพี่วรวุฒิครับ อยู่บ้านโคกศิลา ตำบลโคกศิลาอำเภอเจริญศิลป์นะครับเด้อ ออกฟาร์มเพิ่นก็ เพิ่งเฮ็ดบ่ทันดน เดี๋ยวสิพาพี่พาน้องเข้าไปทางใน ไปเลาะไปคุยกับอ้ายกับซ้ายเพิ่นครับ อย่าลืมกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์นะครับเด้อ สวัสดีครับอ้าย
สวัสดีครับ
อ่าชื่อว่างใดเนาะ
ชื่อวรวุฒิครับ
วรวุฒิอยู่บ้าน
อ่า อยู่บ้านโคกศิลาหมู่หนึ่ง
ตำบลโคกศิลาอำเภอเจริญศิลป์เนาะอ้ายเนาะ
ครับผม
เออมื้อนี้พาพี่พาน้องมาคุยกับอ้ายกับซ้ายเพิ่นเพิ่นอ่า เริ่มต้น เลี้ยงงัวครับอ่าเดี๋ยวถ่ายให้เบิ่งรอบๆจักหน่อย หม่องอยู่หม่องเซาเพิ่น เริ่มเลี้ยงงัวมาได้ ดนปานใดแล้วอ้าย
ยังบ่ถึงปีดอกแล้วก็ เริ่มจากช่วงปีใหม่มา เดือนธันวาเริ่มจากเดือนธันวา
ธันวาปี
ปีหกสาม
ธันวาปีหกสามเนาะตอนนี้ก็สิงหาหกสี่ก็
เออ
ถือว่ายังบ่ทันถึง
ยังบ่ทันได้ถึงปี
ปีครับ
อืม ถึงปี
เริ่มต้นก่อนที่เฮาสิมาอัน เลี้ยงงัวเลี้ยงหยังนี่เฮาเฮ็ดหยังอิหยังจังใดอยู่ไสเนาะ
เฮ็ดงานอยู่กรุงเทพครับเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพ
อ่า เฮ็ดงาน
เออเฮ็ด มาดนแล้ว
รับ รับจ้างเพิ่นนี่แหละเนาะ
เจอพิษ เจอพิษเศรษฐกิจบ่ดีแน่เจอโควิดแน่ก็เลย กลับมาตั้งหลักปักฐานอยู่บ้าน หาอาชีพ
อ่า
เออลงทุนเลี้ยงงัว
คิด อ่ะคิดจังใดเนาะจังอ่าคิดว่าจังใดเนาะจังเลี้ยงงัว
เอ่อ คิดว่ามันเห็นคนอื่นเขาเลี้ยงแล้วมันก็ ค่อนข้างที่ไปได้สวยอยู่ก็เลย ลองเบิ่งละอีกอย่างหนึ่งเจ้าของก็มีใจมักเป็นทุนเดิมอยู่แล้วนะ
อืมเฮาก็ เติบโตมากับของหมู่นี้เนาะกับไร่กับนากับงัวกับควายเป็นเรื่องปกติของเฮาอยู่แล้ว
เออ เออ เติบโตมาก็นี่มันก็เป็นอาชีพที่เราเคยเฮ็ดแต่ตอนเป็นเด็กน้อยอยู่แล้ว
อ่า
อืม
ก็เลี้ยงงัวแล้วก็เฮ็ดไร่เฮ็ดนาไปพร้อมอยู่บ่อ้ายหรือจั่งใด
เฮ็ดนาประกอบคือกัน
อ่า
เลี้ยงงัวแล้วก็ได้เฮ็ดนาพร้อม
อ่า
เออ
เฮาเฮาเตรียมตัวจั่งใดนะอ้ายก่อนที่สิอ่ามาเลี้ยงงัวหรือว่า มาจับจูดโลดหรือว่าเตรียมการไว้แหน่อยู่
ก็ บ่ได้เตรียมการหยังแค่วางแผนในใจไว้ซื่อๆว่าคิดว่าอยากเลี้ยง เอิ้นมากับมาลงมือเฮ็ดโลดก็บังเอิญพอดีมันก็มีที่ ของเจ้าของแน่ของพี่ชายแบ่งให้เลี้ยงแน่ก็เลยมีบริเวณเลี้ยงงัว
อ่าเดี๋ยวเบิ่งเด้อครับที่ทางเพิ่น จักไรเนาะอ้ายที่ทางเฮาอยู่นี่
ส่วนมากก็เป็นหญ้าธรรมชาติบ่ทันได้บ่ทันได้ลงทุนปลูกหญ้าปลูกหยังดอกทันได้เต็มที่
พื้นที่ของเฮาอยู่นี่จักไรเนาะอ้าย
อยู่นี่บ่อยู่นี่ ยี่สิบไร่
โอ้ ยี่สิบไร่
ยี่สิบไร่ยี่สิบเจ็ดไร่เฮ็ดนาไปเจ็ดไร่
ครับ
ก็ นี่แหละก็มา เฮ็ดระบบน้ำเฮ็ดเถียงนาเฮ็ดหยังหม้องเลี้ยงงัวนี่ก็ปล่อยแหน่ตัดหญ้าตามคันนาให้แหน่ของ นาเจ้าของแหน่นาญาติพี่น้องนี่แน่ล่ะ
อัน เฮาซื้องัวเข้ามาที่แรก ซื้อมาจักตัว
ตอนแรกซื้อมาห้าตัวครับซื้อมาห้าตัวก็ได้ลูกเบิดซุตัวแล้วล่ะ
ห้าตัว
ตอนนี้ก็จากห้าตัวก็เป็นสิบแล้วแล้วก็มีผสมไปอีกกับสี่ตัว
ซื้อมาห้าตัวที่แรกเนี่ยคือเฮาซื้องัวแบบงัวท้องมาบ่มัน
ซื้องัวทองมา
งัวท้องงัวมานมาเนาะ
ครับซื้องัวทองมา
ก็มาออกมาคลอดอยู่นำเฮา
เออแบ่งของพี่ของน้องเพิ่นมานี่แหละ
อืมเฮาซื้อมาห้าตัวที่แรกลงทุนไปหลายปานใดอ้าย
ลงทุนไปสองแสนครับ
สองแสนห้าตัว ห้าตัวสองแสนตึก เฉลี่ยแล้วตึกตัวละ
อืม
สี่หมื่นเนาะ
อืม
อ่าก็ถือว่า ซื้องัวแม่ม่านมาก็ถือว่าคุ้มค่าอยู่ดอกบ่ได้ทาดน
บ่ได้ทาดุล
อ่า
แต่ว่า
ได้กินน่องไว้
<laughs>
<laughs> ตอนนี้เขามีงัวอยู่หลายปานใดบัดนี้
ตอนนี้มีอยู่สิบตัวครับ
จากสี่ตัว
เออมีสิบตัวตัวที่สิบเอ็ดก็สิคลอดอยู่นี่ล่ะประมาณอีกกี่มื้อนี่ล่ะ
นี่บ่ตัวใกล้สิคลอดบ่นี่
เออ ครับนี่แหละ กำหนดคลอดตั้งแต่วันที่ยี่สิบสี่แล้วก็บ่น่าเกินวันที่สองที่สามดอกที่นี่
ใส่พ่อหยังละไว้นี่ หรือสมตัว
ใส่แจ็คพอตร้อยล้านไว้ครับ
แจ็คพอตร้อยล้านบ่ โอ้ ท้อง เบิ่งเพิ่นท้องซื้อมาหลายปานใดล่ะตัวนี้แหม
ตัวนี้ซื้อมา พร้อมลูกสาวตัวนี้ติดมานำห้าหมื่นครับ
ห้าหมื่นกับลูกแม่กับลูก
อืม ครับเพราะว่าตอนนั้นพวก
ลูกเพิ่นตินี่
แม่นี่นะลูกสาวเพิ่น
ห่วยคือให้ลูกดีแท้
อืมแต่ว่า
ยืนอยู่นำกันนี่มันบ่ฮู้จักว่าเป็นลูกเพิ่นเด้นี่เบิ่งอ่าเบิ่งแม่เพิ่นพี่น้องโอ้ทรงลูกดีครับงัว ทรงลูกงามตัวนี้ ใส่แจ็คพอตมาตีไว้
ใส่แจ็คพอตร้อยล้านไว้
อืมลูกลูกที่ใดล่ะเพิ่นนี่
ลูกในท้องตัวที่สี่แหละครับ
ตัวที่สี่เนาะ
แม่ก็มีอายุ
ความรู้สึกแตกต่างกันจังใดระหว่างตอนนี้เฮามา อยู่บ้านเฮ็ดอ่าของเฮาเองกับเป็น
ทุกอย่าง
ลูกน้องเพิ่น
ก็ มันก็ ดีไปคนละอย่างครับ แต่ว่ามาอยู่บ้านมันก็ได้ความสุข อืมถึงว่ามันสิบ่มีเงินเข้ามาทุกมื้อคือเราทำงานเป็นลูกจ้างเขา มันก็ดีตรงที่ว่าเรามีความสุขมันมีความสุขกับสัตว์เลี้ยงนั่นแหละมีความสุขกับอยู่บ้านเกิดของเราได้เฮ็ดนาแหน่ได้เลี้ยงวัวได้นี่แหน่ได้ดูแลผู้เฒ่าเออคือมันก็ได้ความอบอุ่นขึ้น แบบครอบครัวมันสมบูรณ์ขึ้นนะ
ครับ เป็นสิ่งที่หาบ่ได้เนาะในชีวิตเมืองกรุง
เป็นสิ่งที่หาบ่ได้เออ
ครับ
ก็
ผม
ถ้าผู้ใดอยากมีความสุขแบบนี้ก็กลับมาบ้านเด้อมาลองเบิ่ง
ครับ
มาลองมาเฮ็ดเบิ่งมันสิตะกุตะกะแหน่ก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไป เดี๋ยวก็สิมีคนคอยชี้แนะเฮาดอกมันก็สิดีขึ้น
ครับ
มันก็มีความสุขนำจังซี่แหละส่ำเลี้ยงหลาน
ส่ำเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานนี่ล่ะ
<laughs> กลับมาอยู่บ้านส่ำเลี้ยงลูกเลี้ยงหลาน
เฮาสิซื้องัวมาที่แรกนี่เฮาเฮาสิซื้องัวหยังมาเลี้ยงดีอ้ายคิดว่า
ถ้าพูดถึงว่าเฮาบ่มันก็อยู่ที่ทุนครับ ถ้าเฮาทุนเฮาหน่อยเฮาก็เล่นงัวไทยธรรมดาเฮานี่ก็ได้ครับ
อ่า
พอเฮาจังค่อยมาผสมมาเน้นเอาลูกของมันให้เป็นจากเฮาอยากได้บามันแดงเฮาก็มาผสมเอาเฮาอยากได้ซาโลเล่เฮาก็มาผสมเอา
อืม คือ
ค่อยๆค่อยๆขยับขยายไป
คือแม่พันธุ์นี่ที่แรกเฮาเฮาบ่เน้นใหญ่ก็ได้เนาะ
บ่เน้นใหญ่ก็ได้ครับ อันนี้ อันนี้ก็จะเป็น
อ่ะเบิ่งเบิ่ง
งัวลาดมาสองสองตัว อันนี้ก็เป็นสองตัวนี้ก็เป็นของไทยเพิ่นก็เอิ้นพันธุ์ไทยใหญ่เนาะ
อ่า
อืม
ไทยใหญ่ไทยกลาง
อืมก็เอานี่ละได้มาจากญาติพี่น้องกันนี่แหละครับ
ได้
ก็แบ่งปันมา
ได้เอ่อแม่พันธุ์มาแล้วนี่ไทยไทยกลางเนาะส่ำนี่ไทยไทยกลางไทยนี่
เออตีเป็นไทยกลางหมดก็ได้
อ่าเฮาจักใส่พอหยังก็ได้บ่อ้าย
ได้ครับได้เพราะว่าถ้าเป็นไทยกลางนี่มันคือมันรองรับลูกตัวใหญ่ก็ได้
อ่า
อ่าพระเท้าที่ผสมพวกในตระกูลของใน
พอ
เขตของบามันแดงนี่
พอพันธุ์ดังๆได้เบิด
พอพันธุ์ดังๆใหญ่ๆแม่มันก็รองรับได้
คือเอ่อตอนนี้ของเฮานี่พอพันธุ์ดังๆใส่หยังแหน่ไว้ก็
ครับไอตัวนั่นก็เป็นแจ็คพอตร้อยล้าน
ตัวกุ้งปุ้งด้วยเนาะ
ครับใกล้คลอดตัวใกล้คลอดอ่า
แจ็คพอตร้อยล้าน แล้วก็
ไอตัวนี้ก็ เค เอฟ หกแปด
เค เอฟ หกแปดนี่ก็
อ่าไอกาเลต
ครับพอพันธุ์ดังเลยครับ
เออ
เค เอฟ หกแปดนี่อย่างหนึ่ง
เออกาเลต ไอตัวนี้ก็กัปตัน
อ่ากัปตัน
กัปตันร้อยล้าน
กัปตันร้อยล้านเนาะครับเนาะ
โอ้ก็บ่แม่นกัปตันพารวย
อ่า
เออกัปตันพารวย แม่ตัวนั้นยังบ่ทันได้ผสมไอ้ตัวนั้นก็เป็นแจ็คพอตคือกันครับ
อ่าตัวอยู่ใกล้ๆผมก็เป็นแจ็คพอตร้อยล้านคือกันเนาะตัวนั้นแสดงว่า
ครับผม คือทางลูกลูกของเขาน่ะก็ได้ของไอ้ทศพลมาน่ะ
นี่เนาะตัวแอกออกอ่า
ครับตัวผู้นะ
นี่
ไปพุทธคนมา
แสดงว่าแม่พันธุ์นี่บ่จำเป็นว่าจะต้องเอาสูงเอาใหญ่เนาะที่แรกมา
บ่ต้องเอาบ่บ่บ่จำเป็นต้องระบุว่าเป็นบราห์มันหรอกครับเอาเป็นเอาเป็นไทยนี่ก็ได้ครับเอาเป็นพวกไทยใหญ่ไทยกลางนี่ก็ได้ครับ
อ่า ไทยกลาง กลางกลางๆเนาะเพราะ
คือว่ามันมันรองรับได้
ถ้าเฮาทุนบ่หลายเนาะ
ถ้าเอาทุนบ่หลายครับถ้าเป็น
ก็คือเออก็
พวกบราห์มันแดงพวกเป็นตัวนั้นมันก็ราคามันก็ขยับขึ้น
น่าจะ
อืม
เหยียบ หกเจ็ดหรือว่าแสนเนาะซุ่มเอ่อใหญ่
ครับ ครับถ้ามันอยู่ในความงามสินี่เขาคอยมาพัฒนาลูกมันเอา
ๆครับ
พัฒนาลูกมันเป็นรุ่นๆเอา ว่าเขาลงทุนตอนแรกเขาก็ save save ไว้เน้นเน้นเน้นปริมาณดีกว่าเน้นปริมาณแม่พันธุ์ดีกว่า
ครับ
เขาจะไปเน้นปริมาณราคาสูง
เพราะว่าเฮาก็ยังบ่เคยเลี้ยงเนาะการดูแลมันก็อาจสิมีปัญหาโน่นนี่นั่น
ครับถ้าเขาเป็นพวกเลือดสูงๆมันก็ มาเลี้ยงเขาต้องเบิ่งสภาพบ้านเขาเขาให้อาหารแบบไหนถ้าเขาเลี้ยง
อืม
พวก ไทยกลางพวกนี้นี่คือว่าบ่จำเป็นต้องไปเน้น อาหารเสริม
ใช้หญ้าเป็นหลักเนาะ
เออเออใส่ยาใส่ เฟี้ยงแห้งเขานี่แหละครับ
ครับ เออเบิ่งลูกงัวเพิ่นนะครับพี่น้อง
อืมแล้วนี่เกิดวันที่หนึ่งกุมภาครับเนี่ย
แม่ ได้ได้จัก มือจักเดือนละตัวนี้
เออกุมกุมภามีนาเมษาพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหาแต่ตัวนี้ได้เจ็ดเดือนนะครับ
อ่า
อืม
มีผู้มาจีบหรือบ่งัวน้อยซุมนี่
มีผู้มาจีบไว้แล้วสองแต่คนแล้วล่ะแต่ว่ามันบ่ทันได้ยานมอยู่ <laughs> ยังบ่ยานมอยู่
เออ
นี่ละแม่แม่ของเขาตัวนี้แหละครับ
อืมเอาไว้แต่ส้มซะก่อนว่าติ
นี่ เออ นี่อยู่ในท้องนี่กับผสมของฮุตตันไว้
อืม เบิ่ง
ไอ้ของกาเลตของกาเลตบนฮุตตันของกาเลต
อ่าแม่พันธุ์เพิ่นก็ ก็บ่แม่นอย่าง ใหญ่นะครับอย่างกลางๆแต่ว่าลูกออกมานี่แต่ละตัวนี่
ว่ามัน ครับ
จบเจืออยู่พี่น้อง
อืม
จักหน่อยนี่ก็เริ่ม เอาเข้าขุนเข้าหยังได้แล้ว ส่วนมากนี่ผสมหลอดเนาะอ้ายงัวเฮา
ครับผสมหลอดครับมี โตดีว่าที่ลองผสมตัวบ่มีครับในที่แม่สุดท้ายเลยที่ยังบ่ทันได้ติดสัตว์เนี่ย
ตัวนี้นะมันแต่อ่อนซ้อน <laughs> ท้องแม่โอ้คักแต่ว่าอีหล่ะ <laughs> โอ้ย เดี๋ยวสิมาเบิ่งลูกเพิ่นอยู่ดอกลูกลูก ลูกกัน
ของแจ็คพอตร้อยล้าน
แจ็คพอตเนาะนี่เนาะ
เออ
แม่จังซี่นี่สิออกเอ่อลูกว่าแจ็คพอตมาจังใด
สิบ่แดงอยู่ว่าแต่นี่
ตัวนี้อัน
ตัวนี้ลูกสาวเพิ่นเนี่ย
พ่อเพิ่นตัวใดซั่นตัวนี้
อันนี้พ่อเพิ่นของผสมโตครับของบ้านคุณนขามของ
อืม ของเอ่อตาเส้น
ของตาเส้น ครับ
เออก็ถือว่าให้ลูกออกมางามจบเจืออยู่ดอกเดี๋ยวเบิ่งแม่แล้วก็ได้
เออ อันนี้ตัวนี้ก็ผสมโต
สมโต
อืม
โอ้แต่ว่าให้สีออกมา
อืม
คักอยู่
ดีมากอะโอเคอยู่
งามอยู่ครับพี่น้องงัวอ้ายชายเพิ่นนั่น เดี๋ยวเบิ่งแม่เบิ่งหยังแล้ว ก็ส่งลูกดีทุกตัวครับงัวเพิ่น เป็นแต่เพิ่นมันเพิ่น นี่หาหญ้าหายูให้อยู่ดอก เอาฝากหยังให้พี่ให้น้องเพิ่น ฟังแหน่อ้ายชายผู้สิมาเลี้ยง มาอยู่บ้านผู้สิเลี้ยงใหม่ก็ได้
ผู้ที่สิเลี้ยงใหม่ก็ ลองมาเฮ็ดเบิ่งนะครับศึกษาเบิ่งซะก่อนครับเพราะว่า ปัญหามันก็มีอยู่ เลี้ยงโรคเลี้ยงภัยนี่ก็ก็มีอยู่เฮาก็ระวังเอาถ้าเฮาดูแลทำความสะอาดได้ให้ วัคซีนให้หยังป้องกันไว้มันก็บ่มีบ่เกิดปัญหาดอกครับ เราก็ดูแลเอา
สิเลี้ยง อ่าสิเลี้ยง
ถ้ามาเริ่มต้นเบิ่งก็ได้
เลี้ยงหน่อยหรือเลี้ยงเลี้ยงหลายก่อนหรือแล้วแต่ทุนหรือจั่งใด
ถ้าพูดถึงความพอดีสำหรับ เลี้ยงแบบ ทุนหน่อยก็สักสามตัวดีกว่าครับ
โอ
แม่พันธุ์สามตัวถ้าว่าปีมันบ่ได้ก็ให้มันได้สักจะให้มันต่ำกว่าสองหรือหนึ่งนะ
้ อืมสามตัวสี่ตัวอยู่ว่างนี่เนาะพอดีงามๆเลี้ยงงัวนี่เอามาที่แรกนี่
ถ้าเออถ้า ครับผม เออ
เอาเป็นแบบแม่สาวหรือแบบแม่ท้องหรือแม่ลูกมาหรือจั่งใดคิดว่า
ถ้า
ในความคิดได้
ถ้าในใจผมก็คิดว่า ผมอยากให้มันเป็นเป็นแม่ท้องซะดีกว่ามันสิชัวร์กว่า
ครับ
ถ้าเอาเป็นแม่สาวมามันก็มันก็เสี่ยงจุดหนึ่งก็คือว่า มันสิเป็นงัวที่ว่าเป็นหมันหรือเปล่าหรือว่าสิเป็นงัวแบบว่าคลอดลูกออกมาแล้วมัน
อ่า
หะบ่ให้นมลูกบ่ดีจังซี่นะลูกมันสิบ่สวย
อืม ให้ลูกนมบ่เป็นเนี่ย
เออ อ่าบางทีมันสิบ่ก็สิเอิ้นว่ามันบ่ส่งลูกอะเนาะ
ครับครับเอ่อส่งลูกส่งลูกบ่งาม
เออถ้าเฮา เออส่งลูกบ่งามถ้าเฮาสิ เฮามือใหม่เฮาก็ลองมาเบิ่งว่าเอาที่มันได้ลูกตัวที่หนึ่งตัวที่สองก็ได้ได้เบิ่งเฮาได้เบิ่งลูกมันซะก่อนน่ะนะว่ามันส่งลูก้ดีบ่ให้ลูกงามบ่น่ะนะ
โอ คือท้องท้องที่สองอยู่ในท้องแล้วก็เพิ่นมี เอ้ยเอ่อมี มีลูกที่เพิ่นคลอดออกมาแล้วว่าซั่นเถาะเอาเฮาสิเบิ่งเห็นว่า
เออ เออ เออเขาจะได้เห็นเขาจะได้นี่ว่า
ว่าตัวแรก
หนึ่งอ่ะมันสิ
ลูกเพิ่นเป็นจั่งใด
เออหนึ่งอ่ะมันเขาจะได้เห็นว่าเออมันส่งลูกดี
ครับ
เขามักอย่างหนึ่งก็บ่ต้องมาเสี่ยงว่างัวมันเป็นหมันหรือเปล่าจังซี่นะ
เอ อครับ
อืม มันมันก็สิอัตราเสี่ยงมันก็สิหน่อยเพราะว่าเขาลงทุนครั้งแรกบางทีเขาอาจสิการลงทุนเขาอาจสิลงไปจนเบิดแล้ว
ครับ ก็สิมาเสี่ยงนำงัวเป็นหมันอีกว่าติ
เออ เออเขาก็สิมาเสี่ยงอีกก็สิมา
แฮงหลุบ
เออเสียอารมณ์อีกอะนะ
<laughs> หาเป็นปีงัวบ่ขึ้นจักเทื่อว่าติเลี้ยงลอยๆอยู่บ่ไปหน้ามาหลัง อ้าวพี่น้องเอ้ย ก็เป็นความคิดความเห็นของอ้ายชายเพิ่นที่ให้ข้อคิดดีๆสู่พี่สู่น้องฟังเลยครับเด้อ ผู้ใดสิมาเลี้ยงอะงัวเลี้ยง ลงทุนเฮ็ด เอ่ออยู่บ้านอยู่ซองก็ได้ เอาสำหรับมื้อนี้คลิปนี้ก็ขอบคุณอ้ายชายเด้อที่ให้ข้อคิดเห็นให้ความรู้กับน้องกับนุง
<laughs> ครับ ครับขอบคุณหลายๆที่มาเยี่ยมยามครับ
ครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผม เดี๋ยวเบิ่งถ่ายเบิ่งพาพี่พาน้องเบิ่งรอบๆหม่องอยู่หม่องเซาเพิ่นจักหน่อย อ่า ทางนี้เป็นคอก งัวครับนี่คอกงัว แล้วก็ หม่องใบเฟืองเพิ่นครับทางนั้น ตรงนี้สิเป็น อ่าโซลาร์เซลล์ครับโซลาร์เซลล์ สี่แผงครับไว้ปั้นน้ำตัวนี้ ทั้งพุ่นก็จะเป็นมิสาครับมิสา เลี้ยงปูเลี้ยงปลาปลูกกล้วยปลูก นั่นนี่ก็ว่าไปครับมีที่กว้างๆของเพิ่น ทั้งนี้จะเป็นแผงโซลาร์เซลล์ไว้ใส่ ใน เงิน หม่องอยู่หม่องเซาเพิ่นครับ ลงทุนหลายปานใดสุดนี่ สองหมื่นเนาะ ใส่อัน
ใส่ไฟคอกวัวใส่ไฟใส่พัดลมใส่นี่แหละ
ซื้อแบตใหม่เลยบ่
เออ
เอาเบิ่งเฮือนเบิ่งซานได้ใส่เพิ่นเด้อครับกำลังเป็นตาฮักเป็นตาอยู่พี่น้องซ้ำนี่ โอ้ เข้าท่าครับ ได้การแล้วมีที่กว้างๆจังซี่เฮ็ดหยังก็เฮ็ดไปตัว สะอ่อนอยู่เด้